ได้หยังกินน่ะ อั่วบ่ <laughs> โอ้ ห่างหายไปเหิงแล้วเดะเพิ่น มีแต่เลาะกับเลาะบ่ได้ค่อยถ่ายคลิป อาหารสายการบินเด้ บ่ได้ไปทางชีวิตมา มื้อนี้ไปโรงเรียนนำจั่วอีกบ่
แบบว่า
เป็นหยัง
ผักนี่เขียนใบลาผักมา
โอ้ เฮ็ดเวียกเนาะ
เนาะ
แล้วว่าจะสิไป บ่ได้เรียนหนังสือดอกเป็ด <coughs> แต่ว่าไปส่งสามเณรส่งจั่ว ไปโรงเรียน อ่า แล้วก็ไปนั่งเฝ้า <laughs> ไปนั่งคุมสามเณร จั่งบ่ได้ถ่ายคลิป ไปพอดีห้าโมงหกโมงแลงจั่งได้มา จั่งว่าบ่ได้ค่อยได้ถ่ายคลิป ส่วนหลายถ่ายคลิปก็มีแต่พวกอ้ายอ้ายเพิ่น มีแต่ทีมงานถ่าย เพิ่นเองก็บ่ค่อยได้ออกกล้อง นี่คือยามเช้าจั่งซี้นี่ เออ เห็นเพิ่นอยู่นี่ แต่ว่าตอนสายแล้วกินข้าวแล้วบ่เห็นนำ หาตัวยาก หาตัวยาก แซ่บอยู่บ่ อั่วหยัง
หัวกบมา
<laughs> อืม อาหารหมกหน่อไม้หั้นก็เอิ้นว่านึ่งหยัง นึ่งกบใส่ดอกแคบ่แม่นอั่วกบ <laughs> ยอดวิวก็บ่ไปบ่มา ขวบปีแล้วช่องยังบ่ทันผ่านอยู่ เขาก็เริ่มตัดชั่วโมงลงไปนำแหน่ คันว่ามีเวลาไลฟ์สดเลยอะผ่านแล้วปาน แต่ช่วงหนึ่งก็บ่มีเวลา บ่ได้ไลฟ์สด เสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนี่ยจกข้าวอยู่ในถุงยาง คันว่ามีเวลาไลฟ์สดคือสิผ่านไป คือสิผ่านนะ แต่ว่านี่ชั่วโมงก็ถูกตัดอยู่ ตามที่ผ่านบ่แม่นของง่าย เนาะเป็ดเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเป็ดเด้อ